ยินดีที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก แค่รู้ว่ารักก็พอใจ
เอาแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน ไม่ได้สอนเนี่ย ผมแนะนำเทคนิคให้นะครับ ผมไปรู้มาจากเพื่อนบางคนของผมนะฮะ คือเป็นการเสกไอเทมแบบไม่มีจำกัดนะครับ แล้วก็ เอ่อชุดกับของใช้อะไรไม่มีวันแตกนะครับ เอาละครับ เราตอนแรกเราก็มาเริ่มจากการที่สร้างโลกก่อนนะครับ เอ่อ โลกชื่ออะไรดีวะ เอาชื่อกูเลยแล้วกัน ขออภัยด้วยนะครับว่ารายการนี้อาจจะมีคำหยาบบ้างอะไรบ้างนะครับ พอสนุก ถ้าไม่สนุกก็อย่าว่ากันนะครับ รอมัน generating level ก่อนนะฮะ โอ้ แม่ง ตอนตอนนี้ผม อ๋อ ผมมีเรื่องนึงฮะ ตอนนี้ผมซื้อลำเอ่อไมค์มาใหม่แล้ว ต่อไปก็ไม่ต้อง ใครก็ไม่ต้องเปิดคลิปของผมแบบเสียงดังๆแล้วนะครับ เพราะตอนนี้ผมมีไมค์แล้ว ก็เปิดเบาๆก็น่าจะได้ยินแล้วนะฮะ เอ่อ โอเค ใกล้จะเสร็จแล้ว นานว่า Seven Sharks ก่อนอื่นนะครับ ถ้าจะทำเทคนิคนี้ได้นะครับ คุณต้องมีมด เอ่อ เอ็ม โอ ดี เอ็ม โอ ดี เสกของนะฮะ ตอนแรกนะครับ เทคนิคนี้ฮะ คุณอยากได้ของสิ่งไหนนะฮะ อย่างเช่นผมอยากได้ไม้อย่างเงี้ย คุณต้อง เนี่ยครับ ถ้าเสกปกติแล้วจะได้แค่หกสิบสี่อันนะฮะ ดูนะ ได้หกสิบสี่อันเท่านั้น แต่เทคนิคนี้นะฮะ คุณเพียงคุณกดชิปค้างไว้ แล้วกดซื้อของมาปุ๊บ จะได้ร้อยสิบเอ็ดอัน แล้วมันต่างกันยังไงล่ะฮะ อย่างนี้ไงฮะ อันนี้ใช้แล้วลดไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะ แต่อันเนี้ย ใช้ลดไปเหลือร้อยสิบแล้วมันก็กลับมาร้อยสิบเอ็ดเหมือนเดิม ก็คือใช้ได้ไม่มีวันจำกัดนั่นเองฮะ เออ มันสามารถใช้ได้กับของทุกอย่างเลยนะฮะ เพียงคุณมี เสกของนะฮะ อันนี้สำหรับใครที่ไม่ต้องการจะเสกของก็อย่าว่ากันเลยนะครับ ดูไปแค่นั้นแหละ แล้วต่อไปก็เป็นเทคนิคอีกเทคนิคนึงนะครับ ในการเสกของพวกของที่ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ อย่างเช่น เนี่ยครับ ถ้าคุณต้องการจอบเอามาขุดนะฮะ เดี๋ยวจอบเออเนี่ยจอบ ปุ๊บ เสกมากดธรรมดาแล้ว แล้วก็กดชิป นี่จะได้สองอัน ถามว่ามาแตกต่างกันตรงไหน เดี๋ยวดู โอ้ ขอโทษด้วยครับ เป็นอะไรอีกไม่รู้ โอ้ เซ็ง เนี่ยฮะ ดูนะฮะ ตรงเนี้ยฮะ เนี่ย มันมีค่าเกรดขึ้นมาฮะ อันที่ผมกดซ้ายธรรมดา แต่เนี่ยฮะ อีกอันนึง เป็นอันที่ผมกดชิปไว้ด้วย ดูนะฮะ ดูนะฮะ เกรดไม่ลดเลยฮะ เออ ของมันอยู่ได้ไม่จำกัดนั่นเองฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่แหลมเหมาะมากเลยฮะ และอีกเทคนิคนึงนะครับ เทคนิคการทำให้ตัวเองเป็นอมตะ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ยุ่งยากมากๆเลยครับ ยุ่งยากยังไง มาดูครับ เพียงตอนแรกนะครับ คุณได้แค่กดชิปกับไอเทมพวกเกราะป้องกันหรืออะไรก็ได้สักอย่างนะครับ เสียงอะไร อ่า เอาเสียงปกติแล้วกันนะฮะ เสียงนะฮะ คุณก็ต้องเลือกอุปกรณ์ที่จะใส่ตัวมาสักอันหนึ่งก่อนนะครับ เลือกมาสักอันหนึ่ง อันนี้ปุ๊บ พอคุณจะกดเอานะครับ คุณกดชิปค้างไว้ด้วย แล้วคุณก็กดมา สวมใส่ไป จะสังเกตได้ว่าเกราะของเราขึ้นมาเต็มเลยนะครับ ถึงแม้เราจะใส่แค่อันเดียว เนี่ยแหละครับ คุณก็จะเป็นอมตะเรียบร้อยแล้วครับ ไม่เชื่อใช่ไหมฮะ งั้นจงดู และดู ผมจะเอาให้สูงๆเลยฮะ ระยะนี้ตกลงไปยังไงก็ตายครับ หรือไม่ตายก็อีกเรื่องหนึ่งช่างมันเถอะ แต่ผมว่าระยะนี้น่าจะตายแล้วล่ะ สูงอะไรขนาดนี้เนี่ย เอาละครับ เรามาทดสอบกันนะครับ ว่าจะตายหรือไม่ตาย อู้ อา อู อา อู อา อู อา เป็นไงฮะ สูงขนาดนี้ก็ยังไม่ตายเลยนะฮะ โดน ที เอ็น ที หรือว่า Creeper มาระเบิดใส่ก็ไม่ตายเหมือนกันนะฮะ เอาละครับ เออ เทคนิคอะไรอีกไหมเนี่ย งั้นเดี๋ยวถ้ามีเทคนิคอะไรเดี๋ยวผมจะมาอัพลงให้ใหม่นะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มตันแล้ว ไม่มีอะไรก็ถึงจะอัพแค่ part เดียวก็ยังตันแล้ว งั้นเดี๋ยวผมค่อยมาอัพใหม่นะครับ สวัสดีครับ